สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ ช่อง YouTube THA internews นะครับ มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับอิหร่านมาฝากคุณผู้ชมกัน ในวันนี้ครับ เป็นการเปิดเผยจากเว็บไซต์ของ The Times of Israel นะครับเป็นเว็บไซต์ข่าวของอิสราเอลเขา ได้มีการเปิดเผย ภาพถ่ายนะครับ เป็นอุโมงค์ แล้วก็ภายใต้อุโมงค์นั้น มีการเก็บขีปนาวุธ เอาไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตามรายงานข่าวของ The Times of Israel นั้นก็บอกว่า กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ซึ่งเป็นกองกำลังของอิหร่านนั้นได้มีการเปิดเผยภาพซึ่งเป็นฐานยิงขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ซึ่งตั้งอยู่บนชายฝั่งของอ่าวเปอร์เซีย โทรทัศน์ของ อิหร่านนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการเป็นผู้ที่เผยแพร่ภาพถ่ายนี้กันออกมาแสดงให้เห็นอุโมงค์ใต้ดินและคลังเก็บขีปนาวุธซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศอิหร่านซึ่งอยู่ใกล้กับช่องแคบเฮอร์มุสซึ่งเป็นน่านน้ำทางยุทธศาสตร์ที่อิหร่านนั้นเนี่ยนะครับก็มีการเผชิญหน้ากับทางด้านสหรัฐอเมริกาอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งตามรายงานข่าวนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่า อิหร่านนั้นได้มีการเก็บขีปนาวุธพิสัยไกลมีความแม่นยำและมีพลังทำลายล้างสูงและสามารถที่จะต้านทานอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูเอาไว้ได้เนี่ยเป็นจำนวนมากนี่เป็นการเปิดเผยจากทางด้านกองกำลัง ปฏิวัติอิสลามขอหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี นะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับก็ มีการพูดถึงเรื่องของการที่อิหร่านนั้นมีโครงการพัฒนาขีปนาวุธเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อใช้ในการปกป้องประเทศจากภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นจากภายนอก ข้อมูลดังกล่าวนั้นก็เลยไปสอดคล้องกันนะครับจากล่าสุดนั้นกรณีข่าวที่ว่าอิหร่านเตรียมที่จะเสริมสมรรถนะเรื่องของยูเรเนียมเพิ่มมากยิ่งขึ้นและล่าสุดนั้นโฆษกองค์การพลังงานปรมาณูแห่งอิหร่านหรือว่า เอ อี โอ ไอ ก็ออกมาประกาศเนี่ยนะครับว่าอิหร่านนั้นสามารถที่จะเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้มีความบริสุทธิ์ที่ร้อยละเก้าสิบได้แล้วบอกด้วยว่าการเสริมในระดับจากปัจจุบันไปจนถึงร้อยละเก้าสิบได้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ยากแต่อย่างใดนี่เป็นการเปิดเผยจากเบรุสคามาวันดีซึ่งเป็นโฆษกของ องค์องค์การดังกล่าวเนี่ยนะครับเขายังเสริมเพิ่มเติมอีกว่าหากการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมมากกว่าร้อยละยี่สิบมีความจำเป็นในทาง ยุทธศาสตร์บางสาขาทางด้าน อองค์การพลังปรมาณูแห่งอิหร่านนั้นก็จำเป็นที่จะต้องทำ กระบวนการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมที่ระดับร้อยละยี่สิบได้เริ่มต้นมาเมื่อตั้งแต่วันจันทร์ที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการเชิงเชิงยุทธศาสตร์เพื่อต่อต้านมาตรการการคว่ำบาตรของอิหร่านซึ่งได้รับการอนุมัติโดยรัฐสภาอิหร่านในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเวลานี้อิหร่านนั้นก็เดินหน้าเพื่อที่จะดำเนินการในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเพิ่มมากขึ้นไปที่ร้อยละยี่สิบซึ่งก็เกินในสิ่งที่ทางด้าน ไอ เอ อี เอ นั้นกำหนดกันเอาไว้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องดูว่าหลายประเทศที่ทำข้อตกลงเรื่องของการพัฒนานิวเคลียร์กับอิหร่านนั้นจะแสดงท่าทีอย่างไรแต่อิหร่านนั้นออกมาบอกเนี่ยนะครับว่าไม่ใช่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึงร้อยละเก้าสิบเนี่ยพวกเขาก็สามารถที่จะทำได้และล่าสุดนะครับอย่างที่ เว็บไซต์ของ The Times of Israel นั้นได้มีการเผยแพร่เนี่ยนะครับก็คือว่าอิหร่านนั้นมีการเก็บเนี่ยนะครับเรื่องของขีปนาวุธเป็นจำนวนมากนะครับเอาไว้ในอุโมงค์ใต้ดินและก็บอกว่าอยู่ทางตอนใต้ของประเทศใกล้กับอ่าวเปอร์เซียใกล้กับช่องแคบเฮอร์มุสตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่าอิหร่านเวลานี้ได้ครอบครองเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ครอบครองเรื่องของขีปนาวุธเอาไว้เป็นจำนวนมากเพื่อที่จะ อย่างที่เขาบอกนะครับปกป้องตัวเองจากการจู่โจมหรือว่าการโจมตีจากภายนอกนั่นเองครับ